อ่ะโอเคนะครับก็ เมื่อกี้นี้นะครับ มันคลิปมันตัดไปนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปใหม่เลยแล้วกันนะครับก็คลิปนี้นะครับก็เหมือนเป็นการ เช็คโมดูลนะครับเช็คโมดูลก่อนที่จะ ไปประกบได นะครับนะฮะเพราะถ้าเราไม่เช็คโมดูล ก่อนที่จะไปประกบไดนะครับเวลาไปประกบไดปุ๊บแล้วเกิดมีปัญหา เราจะ งงตาแตกเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะเช็คอะไรต่อไม่รู้ว่า เสียเพราะต่อสายผิดเสียเพราะ เดินท่อผิดเสียเพราะเกิดอะไรขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะ ไปต่อไม่ถูกนะครับแต่ถ้าวันนี้เรายอมเสียเวลา เช็คนะครับเช็คโมดูล TR เนี่ยนะครับก่อนที่จะประกบไดก่อนที่จะต่อไฟนะครับ เวลามันผิดปกติ มันจะไม่มีการเสียหายแล้วเราก็จะรู้ด้วยว่าอ๋อ เราพลาดจากชุดโมดูลนะ หรือถ้าเราทำโมดูลดีแล้วเวลาเราไปประกบไดแล้วมีปัญหาเราก็อ๋อเมื่อกี้นี้โมดูลเนี่ยปกติเราอาจจะไปพลาดที่ต่อสายโยงสายผิดอะไรเงี้ยนะครับเพื่อเป็นข้อสันนิษฐานแล้วก็เป็นข้อ นะครับที่เราจะ รู้ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะฮะฉะนั้นเราควรเช็คนะครับเช็คโมดูลนะครับ นะฮะเช็คโมดูล TR ก่อนนะครับโอเคนะฮะอันนี้จะเป็นทั้งโมดูลใหม่หรือโมดูลเก่าก็ทำได้นะโมดูลเก่าหมายถึงเป็นโมดูลซ่อมอ่ะ เครื่องช็อตมานะครับเราก็ทำการเอาบอร์ดไดออก นะครับเอาบอร์ดไดออกให้เหลือเฉพาะชุดโมดูล TR นี้ แล้วเราก็ทำการเช็คแบบนี้ นะโอเค โมดูลเก่าโมดูลใหม่ทำได้หมดนะครับ วิธีการเช็คก็คือ ตั้ง x10k นะครับ x10k ตรงนี้สำหรับมิเตอร์เข็มนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการ เช็คทีละฝั่งเช่น ฝั่งนี้คือ1943ที่ผม mark ตำแหน่งไว้นะ1943นะฮะ หรือฝั่งไฟลบนะครับ นะฮะให้เราเอาสายสีแดงนะครับ จับที่ขา C นะครับ สายสีแดงคีบที่ขา C สายสีดำ จับขา E แบบนี้เข็มต้องไม่ขึ้น นะครับ เข็มต้องไม่ขึ้นเลยนะครับ เข็มต้องไม่ขึ้นนะฮะ เนี่ยเข็มต้องไม่ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วให้เรา นะครับให้เรา เอามือนะครับแตะที่ขา C แล้วก็ไปจิ้มที่ขา B คือเหมือนทิกไม้อัดอะเหมือนเราเช็ค TR เหมือนเราเช็ค TR ตอนที่ว่าเรา ถอด TR มาเช็คที่ว่าเราเช็คดีเสีย TR เนี่ยเหมือนกันแตะขึ้นปล่อยตกแตะขึ้นปล่อยตกตกต้องตกสุดด้วยนะครับตกต้องตกสุดเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คือ ใช้ได้นะครับคือใช้ได้ นะเสร็จแล้วนะครับให้เรา ไปเช็คที่ฝั่ง5200ด้วย5200คือ สายสีแดงสายสีดำ สายสีดำจับที่ขา C สายสีแดงจับขา E ปุ๊บตรงไหนก็ได้ที่เป็นขา E ของลายฝั่งนี้ นะครับ เห็นไหม ต้องไม่ขึ้นนะครับต้องไม่ขึ้นเลยนะครับ เสร็จแล้วเราเอามือ นะฮะเหมือนกันชิกไม้อัด มือจับขา C แตะขา B ปุ๊บ ขึ้นปล่อยตกขึ้นปล่อยตกนะครับ ขึ้นปล่อยตกแบบนี้นี่อย่างนี้คือ โมดูลฝั่ง5200พร้อมที่จะทำงานแล้วเมื่อเอาบอร์ดไดเข้าไปปุ๊บโมดูลก็ทำงานได้ นะอันนี้คือวิธีการ test ถ้า test แบบนี้คือโมดูลใช้ได้ โมดูลไม่เสีย เนี่ยคืออย่างเงี้ยคือโมดูลใช้ได้เอาบอร์ดไดพร้อมต่อที่มันดังเลย นะแต่ถ้าเราเกิด คีบ CE เนี่ยแต่คีบเนี้ยสองสายเนี่ยปุ๊บเข็มมิเตอร์ตีขึ้นมาครึ่งเลยหรือว่าตีสุดเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าวงจรเนี่ยมีการช็อตแล้ว โมดูลมีการช็อตแล้วเราก็รู้แล้วว่าอ๋อมันช็อตที่โมดูลเราก็ทำการไล่เช็ค TR แต่ละตัวว่ามันมีตัวไหนช็อตตัวไหนรั่ว นะ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจับ CE อย่างเงี้ย ต้องไม่ขึ้นนะครับต้องไม่ขึ้น เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ test เพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่งคือ เราจับลายขา E เนี่ยเราจับกลางลายขา E เนี่ยเราก็แตะขา E แต่ละตัว เนี่ยแตะขา E แต่ละตัวเนี่ย ดูดิว่าแตะที่ขา TR นะแตะทุกตัวเลยเนี่ยแตะทุกตัวเลยขา E เนี่ย ดูดิว่ามันมีอันไหนที่มันไม่ถึงไหมบางทีเราบัดกรีไม่ถึงบัดกรีไม่แน่น เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าขาถึง เสร็จแล้วเราก็มาแตะฝั่งนี้ด้วย เห็นไหมเพราะมันลายเดียวกันมันถึงกัน เนี่ย ขึ้นแตะเฉพาะขา E นะ เนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยเราต้องทำเงี้ย นะครับทุกตัวเลย เนี่ยเราจะได้รู้ว่าขามันถึง TR ไหมนะครับถ้าอย่างเงี้ยคือขา TR ถึงกันทุกตัวนะครับ ขา TR ถึงกันทุกตัวเสร็จแล้วขา B ก็เหมือนกัน ขา B นี่เราจับลายขา B ฝั่งนี้ก่อน ปุ๊บ R มันจะไม่มีขั้วนะเราจะใช้ขาไหนคีบขาไหนอะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิม นะครับ วัดลายขา B นี่ขา B แตะแตะให้มันถึงทุกตัวเลย ดูดิว่า เนี่ยมันต้องขึ้นแบบนี้ นี่มันต้องขึ้นสุดนะครับ มันต้องขึ้นสุดสเกลเลยนะครับ เพราะ R ค่ามันต่ำเราตั้งย่านสูงมันต้องขึ้นสุดสเกลเลย แต่ถ้าตั้งแล้วขึ้นแค่ครึ่งเดียวก็ไม่ได้นะ ต้องขึ้นให้สุด เพราะผมเคยเจอคือว่าลูกค้าต่อช็อตต่อขา B ชนไฟอ่ะปุ๊บ R ขา B เนี่ยมันจะยืดค่า ตั้งแค่เนี่ยวัดมันจะขึ้นแค่ครึ่งเดียว แต่ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นได้เลย แป๊บนึงนะครับโทรศัพท์เข้า อ่ะนะครับ อย่างที่บอกวัด R นะครับ B ด้วยนะครับ ทุกตัวนะครับ เนี่ยแต่อย่างเงี้ยต้องขึ้นหมด แล้วก็ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะเราก็มาทำ test ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ลายขา B ปุ๊บแตะขึ้น แตะขึ้น แตะขึ้น ขึ้นต้องขึ้นให้สุดนะครับ ขึ้นให้สุดนะฮะแบบนี้ใช้ได้นะฮะขึ้นให้สุดนะครับ ใช้ได้นะครับ อ่ะโอเค ขา B ลายขา B ถึงไม่ช็อตกาวด้วยนะครับ ไม่ช็อตกาวนะฮะเนี่ยแตะทุกขานะครับ ควรแตะ zinc ด้วยนะฮะว่ามันไม่ช็อตนะครับ เพราะอะไรบางทีเราแตะขา B เนี่ยไอขาอุปกรณ์เนี่ยมันไปชนกับหัว TR ก็มีเนี่ยเราก็ต้องทำการเนี่ยคีบกับ zinc ไว้นะคีบกับ zinc ไว้นะเสร็จแล้วก็แตะให้มันทุกขานี่แหละ มันต้องไม่ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นแสดงว่าไอ้ขาที่มันยื่นไปใต้ปิ้นเนี่ยมันไปแตะกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้ามันแตะมันต้องขึ้นแบบเนี้ยถ้ามันชนนะ แต่ถ้าแตะอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้น แสดงว่าโอเค ไม่มีอะไรช็อต ฉะนั้นโมดูลตรงนี้ใช้ได้แล้ว พร้อมที่จะต่อไดนะครับ พร้อมที่จะประกบไดต่อสายแล้วก็ต่อไฟแล้วก็ test เสียงนะครับโอเคนะ ฉะนั้นอันนี้เป็นโมดูลฝั่งที่ประกบหลังนะครับ แต่จะมีอีกโมดูลหนึ่งที่อันนี้ไปยึด zinc กับไดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการประกบ แล้วก็ขั้นตอนการเดินสายสองท่อประกบกันและเดินสายจากไดมาสู่โมดูลทำยังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าผมจะทำการทำให้ดูนะครับ ส่วนคลิปนี้สำหรับการ test โมดูลนะครับ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ช่างหัส สวัสดีครับ